เนาะเบ็ดแข็งมากเลยเนาะ
ครับ อ่ะ
นี่ผมก็พีหนึ่งเนี่ยผมก็เสียวๆอยู่พยายามเล่นๆอยู่เนี่ยครับ
ฝาก ฝากฝากเครื่องนี้หน่อยได้ไหมครับ
อ่าของ
อืม
ได้
เอ่อของพี่ภูเบรกอ่อนหรือเบรกแข็งเมื่อกี้ผมแข็งโป๊กเลยนะ
อ่า อ่าเดี๋ยวเวลานั้นจะได้ลงเพจแล้วไปดึงกันได้
นะฮะก็อันนี้ก็แข็งอยู่นะครับ
ใช่
แต่ว่า
แข็งก็ระวังหลุดครับ
ก็ไม่ได้อ่อนมากแต่คัน
เอาพี่ผู้หันหน้ามาโชว์หน้าหน่อยดิแบบบ้าตัวละห้าขีดครับ ยังเล่นอยู่
ตัวนี้น่าจะประมาณแปดโลสี่ครับ
ชั่งน้ำหนักตั้งแต่อยู่ในน้ำแล้ว
เออ
ไม่ได้ เดี๋ยวอีขิง
หืมลงไปกัดสองคันคู่เลยครับ
แล้วแล้วไม่ใช่พันธุ์ของเขาใช่ไหม
ไม่ใช่ของพี่ตายไปแล้ว
เฮ้ยไวๆหน่อยดิ
นี่อะพยายาม
เสียเวลาทุกคนรออยู่ดูดิโตก็ไม่ได้
ต้องค่อยๆพี่ชี้ปลายเบ็ดออกนิดนึงโอเคไม่อันนี้อ่า
เอ๊ะ
ว่า
เนี่ยเชื้อลูกปลาอย่างเงี้ยกุลาเข้า
น่าจะกุลา
เนี่ยผมเจอประจำ
เพราะว่าถ้าถ้าเป็นโฉมเมื่อกี้ไม่มีทางเป็นไปได้แน่นอน
เนี่ยไม่ไม่พี่ดูอย่างเงี้ย
ข้างบนใช่ไหม
เชือกเชือกเงี้ยอย่างเงี้ย
ใช่ เมื่อกี้ยังไงก็ไม่ไม่มีทางแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นไม่ใช่โฉม
แต่ที่ได้กันก็ได้กันโฉมที่นี่กันนะ
แต่มันกินไม่ใช่อ่ะเมื่อกี้มันไม่ได้แบบดึงดึงแบบตึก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 สองสามครั้งใช่ไหม
มีเหมือนกันอืมแต่มันกินไม่ใช่ ถ้าโฉมมันจะกดยาวกว่านี้ ไอ้นี่มันจะสะบัดสะบัดสะบัดตลอดทาง
ใช่
คลิปเดี๋ยวพี่เข้าในเฟซเอานะพี่ถ่ายอยู่
อ่า ค่อยๆงัดพี่ไม่ไม่ต้องฝืนไม่ต้องฝืนมาก
ไม่ต้องรีบครับ ไม่ต้องรีบเราเราไม่เร่งกันครับ
ไม่ต้องรีบ เห็นไหมพอพออย่างเงี้ยรู้เลยว่าปลามันปลามันไม่ยอมแล้ว
ใช่อย่าอย่าเร่งกันครับ เดี๋ยวมัน
แค่แค่อย่าให้เข้าเครื่องก็พอครับอ่า
อ่า
โอเคครับ ไม่ต้องไปเร่งมันครับ
อย่าไปเร่งครับ ขาด
เร่งมาแล้วปากมันฉีกพี่
ไม่คุ้มเออ ใช่
แต่ปากคนเรามันเหนียว
ไม่เหมือนโฉมเนาะ
ครับถ้านั่นไง
อย่าไปเร่งครับ เล่นตามสบายตัวเองเลยครับ
อ่า
เร่งเร่งตัวเองแล้วปลาขาดเฉยๆ
ตามจังหวะไปเลยโอ้ยช่อน
มาแล้วครับช่อนทะเล
โอ
ช่อนเหรอ
มาแล้วครับบอก
้
พี่ว่าเมื่อกี้ก็น่าจะช่อนว่ะอ้า
แล้วบอกเลย บอกแล้วบอกแล้ว
โอ้โห อ๋อก็เป็นคู่ดิ เมื่อกี้ก็บ้าช้อน
บอกแล้วไอ้
น่าจะ
แน่
ช่อนสิบโลสิบ
ช่อนของพี่เนาะของพี่น่าจะช่อนเหมือนกัน
ใช่
พี่เอาขาออกหลบยาวเลยสิบมีสิบ
คลิปเหรอ
เออ
แน่นอน
เนี่ยตลาดมาโอ้
ค่อยๆอย่าอย่าอย่าไปงัดพี่อย่าไปงัดอย่าไปงัด
เดี๋ยวนะนะอย่า
ไปไปครับไป
อย่างงัด ให้ให้มันนอนให้
โอ้โ
ปล่อยเลยครับปล่อยปล่อย
มันนอน
ห
ปล่อย
ให้มันนอนให้มันนอนพี่
เฮ้ยเมื่อกี้มันมาเป็นคู่เหรอ
มันเป็นคู่ครับเป็นคู่ไอช่อนเป็นคู่ไอ
ของพี่ก็น่าจะช่อน
อ๋อก็แบบพี่ใช่ของเขาขาดก็เป็นวาช่อน
ช่อนก็ผมถึงบอกไงว่าเป็นไอ
เสียได้มากเลยอ่ะ
ของพี่มันแตกไง
พี่เอาเอาเอา
อีอีเก็บคันก่อนใช่ปะ
ไม่ใช่เอาเอาเหยื่อเอาเหยื่อลงหย่อนลงในกระบอก
เอาเหยื่อเก็บใช่ป่ะ
อุ้ยโทษครับ
เปิดหน้าลอกแล้วเอาเหยื่อหย่อนลงในกระบอกครับอ่า
เดี๋ยวนะ ไม่ถ่ายคลิปอยู่เลยอะฮะ
โอ้ของพี่ก็ช่อนเมื่อกี้เยี่ย
ได้ได้วางได้เดี๋ยวเดี๋ยว ครับ อัดไปเรื่อยๆครับ อีกยาวครับนาที
ปล่อยปล่อยเลยครับปล่อย
เวลานี้อีกยาวไกล
ใช่
เวลา
ครับปล่อยอ่าหมายถึงไม่ต้องไม่ต้องเร่งนะครับ
ไอไอช่อนมันมันมันเยอะมันเยอะครับไม่ไม่ไม่แต่แต่
อย่าเร่งนะอย่าเร่งนะ
สิบ ที่เขาเมื่อกี้ขาดก็เป็น สิบ
ของพี่ใช่ไหม
สิบแน่นอน
ใช่
สิบแน่นอน
เมื่อกี้ของพี่ก็
ใช่เมื่อกี้อะบ้านซ้อนเหมือนกัน
ก็ใหญ่แน่ๆแต่ว่า
เปิดได้หมด
ของพี่เมื่อกี้ระเบิดเห็นไหม
ใช่ผมถึงบอกพี่มันระเบิดได้หมด
โหของเขาเฮ้ยบ้านช้อนมาเป็นคู่อะพี่ กัดของเขาบุ๊กกัดเล่าเลย
ใช่ ก็ที่เวลาพี่ผมไปออกเลยป่ะที่ไอ้ตะลุนได้ยี่สิบกว่าโลผมได้สิบ
ผมนึกบอกพี่เนี่ยแหละลิ้มรสของไอช่อนเวลา
ได้
กว่าโล
เจอ
นี่มันต้องเจอ
เชื่อผมยังอะ
มันต้องเจอแม่ เดี๋ยวแม่จะจกให้
บอกแล้วถ้าไอช่อนมันเจอนะแม่งมันระเบิดบทพี่ผมบอกเลย
ของพี่บ่อยมาก
โหเป็นคู่เลยสวยมาก
แล้วเจอคันอ่อนด้วย
โอ้
พี่ภู
ครับ
ถ้าไม่เจอคันอ่อนนะครับ ขาดไปแล้วครับ
ครับ
น้องมิกเนาะ
มันมันอยู่ที่เหยื่อแล้วตอนเนี้ยเมื่อกี้เมื่อกี้อ่าค่อยๆครับค่อยๆเดี๋ยวตอนตอน
แล้วช่อนทะเลมันหลายก๊อกด้วยนะเดี๋ยวขึ้นมามันอาจจะไม่ยอมอะ
ตอนสับพี่ขึ้นไปยืนบนถัง
ต้องรีบสับครับ
มาแล้วมาแล้วอี
เลยนะครับอ่าค่อยๆครับค่อยๆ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 ให้หัวมันเบนขึ้นครับ
เออ
เพราะมันสับยากค่อยๆตัวใหญ่ก็จริงแต่สับยากค่อยๆครับค่อยๆไม่ได้ไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ได้ก๊อกมันเยอะมากเยอะมาก
ปล่อย เยอะมาก
ก๊อกมันหลายก๊อกอะ
หลายมาก
เนี่ยต้องขอต้องสองตัวด้วยซ้ำ
ช่อน
ไม่ได้
เอาอีกเอาอีกมีกันตัวใหญ่ตัวใหญ่ต้องสองต้องขอแล้วครับ
เออ
ครับอ่า
แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งขอก่อน
สับไม่ได้ เดี๋ยวโดนสายไอช่อนมันยอมยากครับแรงมันเยอะ
เยอะมาก
ใช่ครับ
แค่เอาแค่หัวมันนอนน้ำแค่นั้น
เราระวังนะนะระวังระวังระวัง
เดี๋ยวนะครับแป๊บนึง
อ่า
สายนะ
สับท้องก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยเอาที่ค่อยบังคับ
ไม่ได้ไม่ได้
เห็นไหมมันเห็นมันปุ๊บมันวิ่งเลย
เดี๋ยวรอหรือไม่เดี๋ยวรอให้เขาขึ้นหน่อยก็ได้ครับรอ
รอรอเรื่อยๆครับรอเรื่อยๆครับรอเรื่อยๆ
เรื่อยๆครับ
ช่อนอะครึ่งชั่วโมงอยู่แล้วที่ผมบอกอะ
ดูอ่ะดูดูเชื้อดิ
กว่าจะเจอแต่ละตัว
โอ้หน้าบ้านเลย
เวลามันวิ่งลงไปอ่ะพี่ดู
หงอยมาตั้งแต่เช้า
นั่นน่ะ
นี่
ไอ้นั่นไอ้นั่นไอ้นั่นไม่ใช่เชื้อปลานะ
ดูเห็นไหม เชื้อเชื้อสายเนี่ย
ไอ้นั่นคือปลาเนี่ยไอ้เนี่ยคือตัวเนี้ยนะครับคือนั่นไงน่ะ
ปลาตัวเนี้ยเนี่ยมันวิ่งอยู่ในน้ำเนี่ยนั่นน่ะมันหานมันอ่านออกมา
ปลาช่อนแบบตกทีครึ่งชั่วโมงเหมือนกัน
มันอยู่
แต่กันชื่อ
ทุกครั้ง
คู่
นะ
ไม่งั้นมัน
โคตรเสียได้นะมาเป็นคู่เนาะ
มันมาคู่ครับ
ไม่เป็นไร
เดี๋ยว
ฮะ
เดี๋ยวไม่
เดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวมาใหม่
เดี๋ยวเจ๊ ไม่เป็นไรอาอี
เราวนเนี่ยไม่ดีไม่ดีมันกัดอีกเดี๋ยวมันกัด
เดี๋ยวเจ๊จัดการไม่เป็นไรเจ๊เจ๊จะรวบตอนสุดท้ายตลอด
เพราะว่าไอช่อนกัดไม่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 เข็ดครับ มันกัดเรื่อย
นะฮะ
ใช่ครับ ไม่ไม่ไม่
ๆไม่เหมือนพวกกุเลาไม่เหมือนพวกสละเวลามันหลุดแล้วมัน
แต่ปาก แล้วเหยื่อมันติดอยู่ปากมันดิ
มันเดี๋ยวมันหลุดเองครับมันหลุดเอง
มันก็หนีครับมันก็หนีกันไปหมายถึงตัวใหม่
อ๋อตะกี้ขาดเหยื่อไปด้วยเหรอครับ
ขาดเหยื่อไปด้วย
ขาดสาย
หมายถึงตัดของสายเลยไงครับเราสายระเบิดไงนี่คือสายระเบิด
ครับสายระเบิดครับสายระเบิด
ก็คือเวลามัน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 จะไม่เหมือนไอ้พวกโฉม
เหนื่อยเลยตัวเดียว
ใช่ครับ
หรือพวกเอ่อสละ
ปวดแขนเลย
ครับ
คือโฉมกับสละนะอาอีมันจะไปทั้งฝูงเลย
เวทเล็กอาจไอช่อนเอาเรื่อง
เออเนี่ยเหนื่อยเลยครับที่แบบว่าเจอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่อยๆครับ
แต่แต่พี่พี่ระวังปลายเบ็ดพี่อย่างเดียว
เราขึ้นไม่ได้
เวลาเวลาตอน
ครับ จะสับใช่ไหม
ตอน ตอนจะสับหรือตอนมันพลิกตอนมันพลิกตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะ
ตอนมันพลิกตัวมัน ถ้าถ้ามันหัวเบนค่อยๆลอยมาโอเคเดี๋ยวผม
เดี๋ยวผมจะเอาหัวให้มันลอยฝั่งนี้ก่อนครับ แล้วค่อยสับ
ได้ได้
เพราะงั้นเดี๋ยว
แต่อย่าให้มันพลิกแค่นั้นแหละครับ
ชาๆเลยครับ
อย่าให้มั้นพลิกใจเย็นๆเดี๋ยวเดี๋ยวผมหาจังหวะสับเองพี่พี่พี่บังคับของพี่ไปเลย
ไม่ไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้องรีบครับ ครึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงก็ว่ากันไปไม่เป็นไรอย่าอย่าเร่ง
เออ ครับ ยาวอยู่แล้วไอช่อนอ่ะยาว
อย่าเร่งอย่าเร่งเร่งไม่ได้
จับเป็นจังหวะ เนี่ย เพราะว่าเหยื่อเหยื่อมันอยู่ปากค่อนข้างแบบเหนียวอยู่แล้วไอไอตัวเนี้ย
ได้ เร่งไม่ได้เลย
อืม
อย่าเร่งเด็ดขาด
แต่ห้ามห้ามหย่อนนะครับ
ครับ
อย่าหย่อนนะครับ ต้องตึงตลอดนะ
ถ้าย้อนมาอะไรพี่ต้องรีบม้วน
อยากให้อีเจอเกมหนักๆนี้มากเลย
ขายให้ยังพูดเยอะฮะของเขาก็ได้ขาด
เฮ้ยไออีไหนบอกว่าพี่พลมีแค่นี้วะ
ฮะ เออดวงดวงเดี๋ยวจะบ้าตัวนี้มัน
อ้าวเหรอ
บ้าตัวนี้มันตาบอดไง
อ้าวเหรอ
นี่ นี่ไม่ได้เป็นช่อนตัวแรกนะ
ใช่
ตัวที่เท่าไหร่เราก็
โอ้
เอ
ไม่รู้
โอ้สิบปีที่แล้ว
เออ
อเอาขิงคืนใช่ไหม
เจอ
โอ้
เจอช่อนนาเข้าไป ไม่ใช่
อ่าต้องถึง
เคยเคยออกเรือประมงได้ได้ได้ตัวสิบเจ็ดโลกับยี่สามแต่เพื่อนได้ยี่สามนะครับผม
เอาเหยื่ออะไร
ฮะเหยื่อหมึก
เออ
มันมีเหยื่อสดอันนั้นมันมีเหยื่อสด
นับไหมอาอีนับไหม
ฮะเหยื่อสด
ไม่นับอาอีบอกไม่นับปล่อยเลยครับปล่อย
เนี่ยมาตกปลาช่อนเป็นอย่างเงี้ยมันเหนื่อยอย่างเงี้ยแหละ
ไม่มีไม่มี
กูเราอะขึ้นมานานแล้ว
เดี๋ยวมันจะทนใช่แล้วมันจะไม่มี
คุณต้อคุณต้อเดี๋ยวได้เห็น ผลงานของ OC
ผมไล่ทุกครั้ง
Limited 00 นี้โชว์ action ให้ให้คุณต้อเห็นแล้วครับ
ถ้าเมื่อกี้เมื่อกี้มันกินคู่
P
มันอยู่เป็น
ศูนย์ศูนย์ P หนึ่ง
คู่แล้วพี่
ไม่หมาย
ถึงเราชอบใช่ไหม เออ
ใช่ น่าจะได้ถังสองตัวขึ้นมานะน่าจะดีใจกว่า
ยุ่งเหยิงผมบอกเลยงานนี้
ความผิดของอาอีคนเดียว
แล้วแล้วเวียดอ่อนทั้งคู่ด้วยนะ
ทำไมอะครับ
ใช่
ไม่รู้น่ะ ไม่รู้น่ะมันสายระเบิดเป็นความผิดของอาอีก็แล้ว
อ่ะ อ่ะ
ค่อยๆยกครับพี่
กัน
ค่อยๆยกค่อยๆยก
ค่อยๆนะคะ เสียบหัวนะครับ
นะ
เย้ได้แล้ว
อยู่แล้วอยู่แล้ว อยู่แล้ว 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 เสียเนื้อครับหัก
เฮีย
ไม่เป็นไรปลดเลยพี่ปลดเลยอยู่แล้ว
เอามา
พี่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 เปิดหน้ารอบปล่อยสายเลยครับ
ปล่อยสายครับ ปล่อยแล้วครับ
เฮีย
เยี่ยยอด
วู้
เอาเรื่อง
นี่
เอ๋เป็นไง
มันน่าจะขึ้นผัวเมียว่ะ
เดี๋ยวเปิดถังเปิดถังให้ผมเลยครับ
อ่าคนคนได้มาถ่ายรูปคนได้มาถ่ายรูปก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ปลาตายก่อนพี่ค่อยถ่าย
อ่า คนได้ปลาถ่ายรูปอาอีไม่ได้ปลาอาอีถ่ายไม่ได้
อ่ะ เอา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 เปิดถังให้ผมนะครับ ผมจะหย่อนลงถังหย่อนลงถัง.